สะเก็ดเงินหายด้วยผักเบี้ยใหญ่ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้เข้ามาในสวนเช่นเคยเจ้า มาปะสมุนไพรที่หลายๆท่านนั้นอาจจะมองข้ามเนาะ นี่ก็คือผักเบี้ยใหญ่เจ้า ผักเบี้ยนั้นมีสรรพคุณทางยาพอสมควรเลยเจ้า แต่หลายๆท่านที่มีอยู่ในสวนมักจะถางทิ้งเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยจะเอามาใช้ หรือว่าบ่ค่อยจะเอามากินกันเจ้า ทั้งๆที่เอามากินเป็นผักสวนครัวได้ตัวเจ้า แต่ทางบ้านพัดบ่ค่อยนิยมกินกันเท่าไรเจ้า มักจะถางทิ้งเสมอ สำหรับผักเบี้ยใหญ่นั้นมีสรรพคุณทางยา ครอบจักรวาลจริงๆเจ้า แต่วันนี้พัดเลือกเอามาแค่หัวข้อใหญ่ๆก็คือ รักษาโรคผิวหนังได้อย่างดีเจ้า แล้วก็สะเก็ดเงิน ท่านใดที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน หรือว่าเป็นโรคผิวหนัง มาเก็บผักเบี้ยใหญ่เลยเจ้า เก็บแบบนี้เลย เอาไปเลยสักกำมือย่อมๆของเราเนาะ จากนั้นก็เอาไปล้างทำความสะอาดเจ้า แล้วก็เอามาตำให้แหลกเลย พอแหลกแล้วก็เอามาพอกมาทาบริเวณที่ผิวหนังที่อักเสบ หรือว่าผิวหนังที่เป็นโรคผิวหนังผื่นคันต่างๆนะเจ้า รวมทั้งลมพิษต่างๆตัว แล้วก็ท่านที่เป็นสะเก็ดเงินก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเอาสมุนไพรทั่วไป สมุนไพรพื้นบ้าน สมุนไพรในสวนนะเจ้า เอามาช่วยดูแลรักษาแล้วก็เยียวยาเนาะ สำหรับผักเบี้ยใหญ่นั้นเราบ่ต้องใส่น้ำเจ้า เอาตำตำตำน้ำของเปิ้นจะชำออกมาเองเนาะ ก็เอามาทาเอามาพอกบริเวณที่คันที่เป็นโรคผิวหนังนะเจ้า พอกบ่อยๆ วันหนึ่งสักสามเวลาก็ได้ถ้ามีเยอะเนาะ ถ้ามีบ่เยอะก็สองครั้งเช้าเย็นเจ้า ล้างทำความสะอาด บริเวณผิวหนังหรือว่าแผลของเฮาให้สะอาดก่อนเจ้า แล้วก็เอาผักเบี้ยนั้นมาพอกมาทาเจ้า ทิ้งไว้เลยบ่ต้องล้างออก ทิ้งไว้แบบนั้นแหละเจ้า อาการที่เป็นโรคผิวหนังแล้วก็สะเก็ดเงินนั้นจะค่อยๆทุเลาเบาบางแล้วก็หายไปเจ้า โดยการใช้ผักเบี้ยผักพื้นบ้านผักในสวนนะเจ้า ช่วยเยียวยาแล้วก็ดูแลโรคภัยต่างๆในร่างกายของเราเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า